เก็บกวาด
อุ๊ย
ว่าบ้านนี้แปลก
ในครัวนี่ไงบ้านนี้แปลกๆยังไงเพื่อน
ๆมึงไปดูใต้ดินดิ
มีอะไร
มันมีไม้กางเขนอยู่หน้าใต้ดินไง
ถังขยะอยู่ไหนคะ
มีไม้กางเขนอยู่หน้าใต้ดินโอ้ยมึงมันไม่ใช่บ้านนี้แปลกๆมันคือบ้านเรา <laughs> บ้านเรา <laughs> บ้านเราแปลกๆ ฝนตกชิวๆนะคะในวันที่ฝนตกเรามานั่งดูทีวีกันดีกว่าค่ะน้องๆ <laughs> นั่งอยู่ด้วยกันสามคนเนาะสองคนเนาะ มีรายการอ้าวล้างจานได้เวลาล้างจานแล้วอ่ะ
แพ้น้ำยาล้างจานค่ะ
แพ้เหรอได้เดี๋ยวพี่ล้างให้
พี่ล้างเองอ้าว
โอเคจัดไปให้น้องเขาล้างไปน้องเล็กน้องเล็กจัดการด้วยอุ้ยอุ้ยหมาเห่า
ล้างอยู่ อะไรอะ
น้องเล็กหลังบ้านมีหมาเห่าอ่ะโจรมาหรือเปล่า
ให้โจอี้เข้ามา
ให้โจอี้เข้ามาอ๋อเราเลี้ยงหมาด้วย ไหนอะโจอี้
โจอี้เดินแข็งเชียว
โอ้ยโจอี้น่ารักมากโจอี้เป็นชีป่าเฮ้ยดูหน้าเราดิ
<chuckles> โจอี้เลย
อันนี้รูปใครวะเนี่ยน้องเล็กใช่รูปน้องเล็กหรือเปล่าเนี่ยเอารูปมาแปะตรงเนี้ย
ไม่ค่ะพี่ มุมปากมันเบี้ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่หนู
<laughs>